แบบนี้เลย สวัสดีนะครับ ผมพุทธนะครับผม
สวัสดีครับ ผมทีนะครับ
วันนี้เราได้ร่วมเดินทางกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่พี เอฟ ซี ซึ่งวันนี้เราจะมาหานอนป่า
ใช่ครับผม
นะครับ และคิดว่าจะมาสร้างที่พักกันนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะทำทันเวลาก่อนที่ฝนจะตกลงมาให้หรือเปล่า ฤดูกาลนี้ดอกกล้วยไม้ต่างๆนานาออกเยอะเลยนะ
โอ้โฮ สวยมาก
อลามสีม่วงกันเลยนะครับ
ใช่
นี่ก็ผมเจอหลายต้นนะครับที่ขึ้นแตกดอกออกมา
ใช่ครับผม ใช่ครับ แถวนี้เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยรอบๆเรานี่มีแต่กล้วยไม้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้กำลังออกดอกด้วยนะครับ
ใช่ กำลังออกดอกดีเลยครับ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเร่งมือทำการสร้างที่พักนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งจะเป็นรูปแบบไหนก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ลมพัดแรงกันอย่างต่อเนื่องนะครับ บวกกับมีฟ้าร้องเป็นช่วงๆ ซึ่งผมกะทีก็เร่งมือในการสร้างที่พักยังจุดนี้ ดำเนินการมาถึงในช่วงที่ต้องสับฟากมาปูเป็นพื้นที่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ทีกำลังมัดเป็นช่วงราวกันตก
ใช่ครับผม
นะครับในระเบียงนี้ เดี๋ยวต้องมาลุยกันต่อนะครับ เร่งมือทำให้เสร็จก่อนที่ฝนจะตกลงมาให้ในตอนเย็น ลงมือช่วยกันสร้างที่พักกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นที่นอนให้กับเราในค่ำคืนนี้ เป็นฟากไม้ไผ่สี่แผ่นนี้เลยครับผม พร้อมมีราวกันตก อยู่ทั้งสามมุมสามด้านนะครับ อยู่ยังจุดนี้ เป็นที่พักที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ ในค่ำคืนนี้ในการนอนของผมและก็ที ช่วงแรกคิดว่าจะมีฝนตกนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาแล้วนี่ฝนหายไปนะครับ กับมีลมพัดมาแทน นะครับผมซึ่งกางไฟชีต ขึงไฟชีตกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหากยังไงแล้วเราจะมาหุงข้าวกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตำน้ำพริก แล้วก็จะไปหาดูยอดผักหวานด้วยนะครับ น่าจะนำมาต้มกินเป็นอาหารมื้อเย็น นะครับ ให้กับเราสองคนในวันนี้ครับ เป็นยอดที่ใกล้แก่แล้วนะครับ ป่าเต็งรังแถวนี้เนี่ย ถ้าเดินไปแถบไหนก็จะเจอแต่ต้นผักหวานนะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วคนก็มักจะ หาไม่หมดนะครับ แล้วก็พื้นที่ยังป่าเต็งรังในจุดนี้ค่อนข้างที่จะห่างไกลนิดนึงนะครับ ผักหวานก็เริ่มที่จะแก่หมดละ ป่าเต็งรังเนี่ยพืชผักที่สามารถหากินได้นะครับ หลักๆแล้วในช่วงฤดูฝนจะมีพวกต้นกระทือป่านะครับ หรือว่าต้นบุก นะครับผมไปถึงพวกเถานางอีนูน ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินหรือเปล่านะครับ ที่เขาชอบนำมาดองนะครับ ดองเปรี้ยว หรือว่านำมาต้มกินนะครับ จิ้มกับน้ำพริกกิน ผมไม่เจอเถานางอีนูนเลยนะครับ ถ้าผมเจอเนี่ยผมจะ เอาไปให้ทีกินซะหน่อยนะครับ ครกไม้ไผ่ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนี่จะเป็นสากที่ทำมาจากไม้ลวกนะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวครกที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่นะครับผม ใช้ทดแทนกันได้นะครับ ในเวลาที่เรามาอยู่ป่า เอาไว้ตำน้ำพริกนะครับ กินกันในวันนี้ นำมาย่างไฟถ่านนะครับ ในแบบนี้ ไฟแรงมากๆนะครับ ต้องใช้ก้านไม้ยาวๆหน่อย ย่างพอให้กะปิของเขาสุกหอมเท่านั้นพอนะครับ เครื่องสมุนไพรก็จะแน่นหน่อยนะครับ มีพวก
ใช่ครับ
มะเขือเปราะพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดนะครับ กระชายต่างๆ แล้วก็พวกพริกไทย ใบกะเพรา
รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ค่อยใส่เครื่องลงไปอีกทีหนึ่งนะครับผม
โอเคครับ อร่อยมากๆ ตอนนี้ก็ช่วยกันทำกับข้าวกันไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เราจะได้มากินข้าวกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะมาคั่วพริกสดกันต่อนะครับ สูตรน้ำพริกของผมเนี่ย กะปิย่างสุก พริกก็ต้องคั่วให้สุกนะครับ ซึ่งค่อยนำไปตำ อีกทีหนึ่ง พริก สดที่ผมได้คั่วไว้ก็สุกแล้วนะครับ ใส่เข้าไปในครกไม้ไผ่ของเราเลย กะปิย่างนะครับทุกคน ใส่รวมกันไปเลยครับ น้ำพริกตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นน้ำพริก แห้งๆนะครับทุกคนเครื่องปรุงเนี่ยใส่เพียงแค่ชูรสเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ เผ็ดอร่อยแน่นอนนะครับ กับข้าวมื้อเย็นของเราสุกเป็นทุกอย่างแล้วนะครับ
ครับผม
มาดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันบ้างนะครับ ก็จะใส่เป็นพวกกระบอกไม้ไผ่เนาะลองพวกกับข้าวอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ แบบธรรมชาติครับ
ใช่อันนี้เป็น
อันนี้แกงป่าไก่ครับผม ใส่ยอดผักหวานที่ขึ้นข้างๆที่พักเรานี้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับ
โอ้สุดยอดครับ
ใช่ครับ
นี่เลยนี่เป็นฝีมือทีนะครับ
ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นพวกผักกาดนะครับอันนี้เป็นผักกาดที่เรากินแบบดิบๆเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่เป็น
กรอบๆเลยครับ
ผักหวานที่ลวกกับน้ำร้อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำพริกของผม ไก่ย่าง
ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่กินกับข้าวร้อนๆนะครับ
อืม อร่อยด้วย เผ็ดด้วยนะครับผมแต่ส่วนมากจะไปทางเผ็ดมากกว่านะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
กินกับผักก็เข้ากันดีครับผม
ก็ น้ำพริกกะเหรี่ยงก็
สุดยอดครับ
จะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผม
จะเผ็ดนำซะมากกว่าแต่ก็อร่อยแน่นอน
ใช่ครับ
ผักกาดสดๆนะครับแล้วก็น้ำพริก โปะเลยครับทุกคน แบบนี้เลย อืม ผักกาดหวานมาก แกงป่าไก่ของทีนะครับ รสชาตินี่จัดจ้านมากๆเลยนะครับ ลงตัวพอดีกับ ผักหวาน บรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับ ค่ำคืนนี้ แสงจันทร์สว่างโล่เลยนะครับ เป็นคืนเดือนหงายนะครับผม ในรอบๆป่านี่ก็จะ สว่างอาจจะเห็น ต้นไม้อยู่ไกลๆนะครับ ในช่วงที่เวลาเราดับไฟ ตรงนี้ก็เป็นที่พัก ที่นอนที่ได้ช่วยกันทำในวันนี้นะครับ มีราวกันตก อยู่ทั้งสามด้านนี้เลย ตอนนี้ทีนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนอยู่ฟากนี้นะครับ ทีนอนอยู่ในระเบียงริมนั้น กองไฟก็จะอยู่ในตรงจุดนี้ เป็นที่พักที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีลมพัดโชยมาตลอดนะครับ พัดในแบบนี้ทั้งคืนก็อาจจะหนาวได้นะทุกคน ส่วนตรงต้นไม้ อย่างตรงนี้ก็มีดอกกล้วยไม้นะครับ อยู่บนหัวนอนเราเลย กล้วยไม้ป่า สวยงามมาก ดึกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้สามทุ่มครึ่งละ ผมและทีก็จะขอตัวนอนพักผ่อนกันแล้วนะครับ อรุณสวัสดิ์เช้าของวันใหม่บนผืนป่าเต็งรังแห่งนี้นะครับ ลมพัดทั้งคืนเลยนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาที่ได้นอนกันไปจนมาถึงเช้านี้ ลมก็คงยังพัดอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยแสงอาทิตย์ ก็โผล่ขึ้นเร็วมากเช่นกัน เพิ่งจะหกโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ พระอาทิตย์โผล่ขึ้นไวมาก สำหรับเช้าของวันนี้ผมและทีก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งในช่วงเช้านี้ผมรอทีไปหาผักหวานกลับมา ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับที
ครับผม ได้มาอยู่ถุงหนึ่งครับผม นี่เลยนะครับ
โอ้ ได้เยอะเลยนะ
ก็เก็บข้างๆที่พักเราเนี่ยแหละครับ
ไกลๆจากจุดที่เราได้สร้างที่พักตรงนี้เลย
ใช่ครับผม
นะครับ นี่ก็พอได้ไปทำกินสักมื้อหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ หากอย่างไรแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงตรงนี้เลยนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ
ผมกับทีจะไปเดินทางที่ไหนกันต่อนะครับหรือว่าเราจะมีโอกาสนะครับว่างเข้าป่ากันดีๆสำหรับวันนี้ผมและทีก็ต้องขอลาพี่
ครับผม
เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม